ถามเรื่องประสบการณ์ ที่มันอัศจรรย์ในการปฏิบัตินะถามว่ามีไหม มีนะก็ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าบางครั้งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเอามาเล่าเพราะมันมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร มันก็ไม่ได้เป็น เป็นสาระอะไรแต่จะว่าเป็น ถ้าจะมองในมุมที่เป็นสาระก็เป็นนะ แต่บางมุมมันก็ไม่เป็นสาระเลยนะเพราะอย่างถ้าเราไปเล่าให้คนที่เขา อยากฟัง แต่เขาไม่เชื่ออย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไร พอเล่าไปเขาก็ไม่เชื่ออยู่ดี ไปเล่าเพื่อจะเอาชนะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่าให้เขาฟัง แล้วทำให้เขาเกิดศรัทธาแล้วไปปฏิบัติอะไรเงี้ย มันก็เป็นสิ่งที่น่าที่จะเล่าต่อนะที่จะ เล่าประสบการณ์เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจสร้าง ศรัทธาให้กับเขานะ ฉะนั้น บางทีเรื่องเหล่านี้เราเราถึงไม่ค่อยได้ยินได้ฟัง จากคนที่เขาปฏิบัติจริงๆ ที่เขามีประสบการณ์จริงๆเขาก็จะไม่ค่อยยิ่งอย่างครูบาอาจารย์ หลายๆท่านเลยท่านก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเล่า ท่านก็จะดูโอกาสดูวาระ เพราะว่า ถ้าเป็นสาระท่านก็เล่าถ้าเล่าไปแล้วไม่เป็นสาระท่านก็ไม่เล่า อ่าแต่มีอยู่จริงเนี่ย ถ้าอยากพิสูจน์ต้องน้อมใจเข้าไปปฏิบัติ ถ้าเกิดว่าไม่ปฏิบัติ มันก็พิสูจน์ไม่ได้